ไปดูมิติใหม่แห่งยานยนต์ของจังหวัดยะลากันบ้างค่ะ เขามีการจัดงานยะลาคาโชว์แอนด์มิทติ้งงานนี้สร้างสีสันกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะจะพาไปดูย้อนภาพบรรยากาศบริเวณลานกิจกรรมบิ๊กซีสาขายะลานะคะ บรรยากาศเมื่อวานค่อนข้างที่จะคึกคักเป็นพิเศษ เนื่องจากว่ามีเหล่านักแต่งรถ แล้วก็ผู้ที่รักยานยนต์จาก สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้มารวมตัวกันอยู่ในงานยะลาคาโชว์แอนด์มิทติ้ง by รถซิ่งใต้แสงไฟ ซึ่งมีการจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบเจ็ดปีค่ะ เป็นเวทีในการแสดงความหลงใหลในยานยนต์พร้อมกับกระตุ้นเศรษฐกิจ เอส เอ็ม อี ของท้องถิ่น แล้วก็ส่งเสริมวินัยจราจรค่ะ งานนี้ได้รับเกียรติจากนายสุไลมานบือแนปีแน สสยะลาเขตหนึ่งนะคะ ร่วมกันกับคุณรอมือเราะ งะกุหลังนะคะ เป็นผู้จัดการสา บิ๊กซีสาขายะลามาเป็นประธานในการเปิดงานนี้ค่ะ
ซึ่งต้องบอกนะครับคุณผู้ชมว่าภายในงานนะครับก็จะมีเรื่องของการรวมตัวของยานยนต์หลากหลายประเภท ทั้งรถยนต์ รถจักรยานยนต์รวมกว่า เก้าร้อย คัน ไม่ว่าจะเป็นรถแข่งรถซิ่ง รถสปอร์ต รถคลาสสิก ไปจนถึงรถโบราณครับ โดยการจัดการประกวดรถสวยงาม และก็ห้องเครื่อง พร้อมเปิดพื้นที่ให้สำหรับผู้ประกอบการธุรกิจยานยนต์และก็ร้านค้าต่างๆ ได้ออกบูธในการจำหน่ายสินค้าจำหน่ายอาหาร เพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางธุรกิจ และก็เป็นการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่ด้วยส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่สำคัญที่ดึงดูดสายตาผู้ที่เข้าร่วมงานนั่นก็คือการโชว์รถหรูครับมูลค่า สามสิบ ล้านบาทนะครับของกะฟาแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังจากจังหวัดยะลาครับซึ่งก็ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามนะครับจากผู้ที่มาเยี่ยมชม แล้วก็ถ่ายภาพรถนะครับในที่ชื่นชอบด้วยนะครับงานนี้ต้องบอกว่าเปิดให้เข้าชมโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับตลอดทั้งงานเลยตั้งแต่ช่วงของ สิบสองนาฬิกาไปจนถึงเที่ยงคืนนั่นเองครับ